สวัสดีครับท่านผู้ชมนะกลับมาพบกันนะครับ ทุกอาทิตย์หลังหวยออก นะ หลังหวยออกแล้ววันสองวันก็จะเป็นเก้าขั้นตอนนะครับ แล้วก็อาทิตย์ถัดมานะครับก็จะเป็นโค้งสุดท้ายสรุปตัวเลขให้กับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ทำการบ้านมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะสรุปตัวเลขเจ๋งๆมาให้ นะแล้วก็เขียน หวยกระดานไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้จับนะครับ นะอันนี้ก็แล้วแต่วาสนานะครับนะก็คือคนโชคดีจับยังไงก็ถูกนะแต่ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเศษพระจอมเกล้า วันหวยออกมันไม่ดีเลย มันตกเศษหนึ่งเสาเรือนไหม ตกเศษสิบนะครับ นกแขกเต้า มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาเรียกว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวเล่นน้อยๆนะอย่าเล่นเยอะ นะครับกองสลากนี่นะครับเดี๋ยวมันก็เบิ้ลเดี๋ยวมันก็หามอย่างเงี้ยเจ้ามือรวยเลยนะครับ นะเราก็เลยคิดในใจว่าซื้อแค่สองตัวก็พอนะครับ นะซื้อสองตัวโอกาสพลาดมีน้อยซื้อสามตัวมันยากนะครับ นะเราก็สรุปตัวเลขเจ๋งๆให้อยู่แล้วแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ นะในเรื่องของหวยกระดาน เราก็จะใกล้สิ้นปีแล้ว ก็มี ตัวเลขมาบอก ตัวเลขหมายถึงว่าดาวเสาร์ที่เป็นประธานฝ่ายบาปประเคราะห์ นำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากใจนะครับความอดอยากหิวโหยความยากจนทั้งหลายแหล่มาจากดาวเสาร์ แล้วก็ดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันนะครับทำลายล้างทุกสิ่งนะครับ นะ ล้างไปเลยแล้วค่อยเกิดใหม่นะครับ ดาวมฤตยูอยู่ที่ไหนอยู่เจ็ดปีเลยนะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ราศีพฤษภ ภพการเงินของโลกซึ่งแปลว่าจะเกิดยุคข้าวยากหมากแพงแน่นอนนะครับ มีตังก็ควรจะเก็บเอาไว้นะครับแล้วจะเพิ่งไปเขาเรียกว่าอะไรนะใช้เงินซุ่มฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะครับนะ เล่นหวยก็เล่นแต่นิดๆหน่อยๆพอนะครับไม่ต้องเล่นเยอะ เราต้องรอจังหวะเวลานะครับรอจังหวะเวลาให้ดาวมันเดินดีนะถึงจะเรียกว่าเล่นได้นะครับถ้าดาวมันยังเดินเสียอยู่อย่างเงี้ย เล่นยังไงก็ไม่ชนะนะครับ <coughs> นั้นแล้ว ดาวเสาร์อยู่ที่ไหนอยู่สองปีครึ่ง มันก็เป็นเจ้าเรือนกรรมะหมายความว่าเป็นเรือนของอาชีพการงานอาชีพการงานก็ดันไปตกวินาศโลก นั้นแล้วพอดาวกัมมะที่เป็นดาวเสาร์เป็นดาวประธานฝ่ายบาปประเคราะห์ลงวินาศโลกหมายความว่าเรื่องของอาชีพการงานเรื่องงานนะครับเรื่องรายได้ทั้งหลายแหล่นี่นะบวกกับมฤตยูที่อยู่ในภพการเงินโลกด้วยเนี่ย มันก็จะอยู่ในยุคของเรียกว่า ทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ไหวทำอะไรก็ไม่ดีว่าอย่างนั้นเถอะ นั้นเราต้อง play safe นะครับคนมีงานทำแล้วก็พยายามรักษางานของตัวเองเอาไว้อย่าเพิ่งลาออกนะครับ นะ ทำอะไรได้ก็ทำทำไปอาจจะขยันขึ้นเป็น สองสาม เท่าก็คือ นะเราก็ทำงานเสริมหาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เพิ่มพูนขึ้นไป นะประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ปกติเนี่ยจะหมอดูออกมาประมาณสิ้นปีปลายปีเขาจะถ่ายสิบสองราศี ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสิบสองราศีไม่มีใครหนีพ้นแน่นอนครับ เสาเจ้าเรือนกัมมะอาชีพการงานตกวินาศ มฤตยูอยู่ในภพการเงินเจ็ดปี อันนี้ก็คือ ลำบากแน่นอน <laughs> นะลำบากแน่นอนก็ขอให้ทุกคนตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทกันแล้วกันนะ แต่คนที่จะโดนหนักสุดเลยก็คือคนราศีเมษราศีมีนราศีพฤษภ ราศีมังกรนะครับพวกนี้จะโดนเยอะหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นะนอกนั้นก็โดนกันไปคนละเล็กคนละน้อยนะครับแล้วแต่นะ ก็ถ้าคนเราไม่ประมาทนะครับไม่ไปลงทุนในคริปโตไม่ไปลงทุนในเรื่องของการเล่นหุ้นเล่นอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่าไปเล่นหุ้นอย่าไปเล่นคริปโต มีตังค์นะครับ สะสมเงินได้เพียงพอแล้วซื้อทองเก็บไว้ ครั้งละบาทครั้งละห้าสิบตังค์ก็ยังดีผมบอกได้เลยว่าอเมริกาจะปั่นทองขึ้นไปเนี่ยนะไม่เกินห้าปีข้างหน้าบาทละแสนแน่นอนนะครับ นะตอนแรกผมก็คิดว่าแค่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น นี่ก็น่าจะอยู่แล้ว มันไม่อยู่ครับเพราะตอนนี้ญี่ปุ่นเองเนี่ย นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยนะ มันเป็นประเทศที่ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาตั้งนานนะครับดังนั้นแล้วเมื่อดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าใครๆก็ไปกู้เงินญี่ปุ่นมาเล่นหุ้น ไปเอากำไร พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ นะซึ่งให้กำไรถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำอย่างนี้มา สามถึงสี่สิบ ปีดังนั้นแล้วพอ ญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บทุกคนก็เลย มีปัญหาทันทีก็เรียกว่า ขายพันธบัตรทิ้งนะครับการเงินก็ปั่นป่วนนะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับ นะ นั้นแล้วก็ มีแต่คนเราต้องช่วยเหลือตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถนะครับนะต้องช่วยตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับมิจฉาชีพระบาดหนักนะครับเพราะว่าเขมรใกล้แตกแล้วนะฮะ นะสแกมเมอร์มันก็เลยพยายามที่จะโทรมาหลอกลวงมาโทรมาทวงหนี้บ้างหาว่าเราไปกู้หนี้ยืมสินมันบ้างนะครับแล้วก็โทรมาหลอกลวงนะให้ชวนซื้อของนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ต้องรับสายครับ เป็นสายที่มาขายของหรือเป็นสายที่แบบว่ามาหลอกลวงหรือว่ามาทวงหนี้ทั้งหลายแหล่ตำรวจโทรมานู่นนี่นั่นตัดสายทิ้งเลยครับคุณรับสายนานเกินหนึ่งนาทีระวังมันจะโดนแฮ็กนะครับนะอันนี้ก็เตือนเอาไว้นะครับ เมื่อกี้ก็มีโทรเข้ามาระหว่างที่เรากำลังอัดเทป <laughs> ก็เลยทำให้เราต้องตัดทิ้งนะครับนะ ก็เข้าเรื่องของเรานะครับ โชว์หวยกระดานนะ โชว์หวยกระดาน อ่า เลขเด่นในวันนี้นะครับเลขเด่นในวันนี้ก็มีสอง สาม หก เก้า แปด เจ็ด นะ อ่าสี่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ นะเอาไว้เป็นตัวก็เรียกผสมเฉยๆ นะเราก็เลยบอกว่าข้างบนน่าจะมีสองข้างล่างน่าจะมีเก้า งวดนี้มีเก้าผสมแน่นอน บางคนก็บอกว่าเก้าสองเก้าหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะครับถ้าลองดูแล้วกันนะครับ นะลองจับคู่ดูแทงแค่สองตัวก็พอนะครับซื้อลอตเตอรี่นะครับในแอปเป๋าตังนะ อ่านะ แล้วเราก็ แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปลองเสี่ยงโชคดูนะครับ วันนี้มีข่าวดีนะครับของน้องนุชสุดสวยนะครับวันนี้จะมาโปรโมชั่นสิ้นปีนะครับขอเชิญครับ อ่า
อ่า
อ่าจ้า
เราต้องเข้ากับธีมนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะคริสต์มาสปีใหม่แล้วเนาะ
อืม
อ่าเราเนี่ยเป็นคนไทยเราก็ซึมซับเรียกว่าทุกวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ฉลองปีใหม่ ฉลองคริสต์มาสกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เราเลยคิดโปรโมชั่นที่จะ เรียกว่าตอบให้ตรงใจลูกค้านะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าสายมูโดยเฉพาะนะคะ ที่อยากจะมาสักคิ้ว แล้วก็อยากจะ ทำ วี ไอ พี โปรแกรมนะคะ ที่จะได้พบกับ Ajarn Kitti นะ Ajarn Kitti เป็นคนทำให้ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็ดูดวงกับ Ajarn Kitti ดูโงเ่เฮงกับ Ajarn Kitti ก็เลยรวบเป็นแพ็กเกจเดียวกัน เดี๋ยวน้องนุชขออนุญาตขึ้นให้ดูเลยว่า จะมีแบบไหนบ้างนะคะ เริ่มจากอันแรกเลยเนี่ยจะเป็นโปรแกรมแบบเขาเรียกว่า วี ไอ พี คิ้วและ วี ไอ พี ปากนะคะ คิ้วตรงนี้ก็คือจะเป็นคิ้วสีฝุ่น ราคาที่ขึ้นก็ตามป้ายนะคะ แต่เราจะแถมการดูดวงเนี่ยซึ่งมีมูลค่าโดยปกติแล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะ Ajarn Kitti ดูดวงให้เนี่ยแบบไม่จำกัดคำถามเนี่ยปกติมีค่าครูอยู่ หนึ่งพัน บาท แต่ฟรีให้ในนี้นะคะ ดูโง่เฮงฟรีให้และแถมวัตถุมงคลให้ แต่วัตถุมงคลเรามีจำนวนจำกัดนะ คือเหลือไม่มากแล้วจริงๆนะคะ
ครับมาก่อนมาก่อนได้ก่อน
ใช่มาก่อนได้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามาทีหลังแล้วหมดก็คืออ่ะออกตัวตรงนี้เลยว่าหมดก่อนเนาะ
อืม ครับ ครับ
โอเค ส่วนอันที่สองก็คือโปรแกรมฝังสีปากนะคะ เพื่อเพิ่มอ่าเสน่ห์เพิ่มบารมีเพิ่มการพูดการจาให้เราเนี่ยเฮงเฮงปังปังนะคะ
อืม
บวกกับการทำ วี ไอ พี โปรแกรมและแถมการดูดวงฟรี แถมการดูโง่เฮงฟรีนะคะ และวัตถุมงคลที่แบบเหลือจำนวนจำกัดเนาะอันนี้ลูกค้าเข้าใจตรงกัน
ครับ
โปรแกรมตามนี้ราคาตามนี้เลย คือลูกค้าได้แบบ ไม่รู้จะโหมันมันเยอะมากอะ
แถมจุกจุก
จุกจุกอะคือจึ้ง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 มากๆ เพราะว่าอันเนี้ยเราต้องการตอบแทนอ่าให้ลูกค้าของเรานะคะเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาส
อ่า ครับ ใช่ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ใช่ อย่างอย่างตอนที่เรารู้จัดโปรเดือนเดือนเกิดอันนั้นน่ะก็คือปังมาก เพราะว่าปกติบอกเลยไม่เคยให้ราคาแบบนี้ ซึ่ง feedback ดีมากๆ ก็เลยคิดว่าลูกค้าก็รอการตอบแทนเหมือนกัน ไม่ใช่ลูกค้าตอบแทนแต่เรา แต่เราตอบแทนลูกค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้รีบจองรีบทักมาที่เบอร์ที่ขึ้นหรือว่าสแกนไลน์ที่เป็น คิว อาร์ code ได้เลย ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ อันนี้ไม่ได้ให้ว่าสแกนอะไรไม่ต้องกลัวเป็นไลน์ของช่างนุชชี่กับอาจารย์กิตินะคะท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวก add ไลน์อะไรยังไงสแกนได้เลยนะคะง่ายนะคะ หรือถ้าไม่ไม่ได้จริงๆ โทรตรงที่เบอร์นะคะที่ขึ้นได้เลย โทรมาถามโทรมาคุยกันได้เลยนะคะ โอเค ส่วนนะคะงานคิ้วลายเส้นแบบ hair stroke นะคะ ก็ทักมาถามหลังไมค์ได้เลยนะคะ งานนี้นะคือเป็นงานที่จะบอกว่าทุกคนชอบมาก เพราะว่าบางบางท่านก็คือเตรียมใจว่าเออเราอยากจะสักแบบคิ้วสีฝุ่นเรามี budget เท่านี้ แต่บางท่านจะบอกว่าพอมาเห็นหน้างานจริงแล้วเปลี่ยนใจเยอะมากเลยนะ เพราะว่างานมันสวยงานมันธรรมชาติ งานมันงานมันละเอียดกว่ากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมาะกับใคร เดี๋ยวน้องนุชช่วยดูให้นะคะ หรือถ้าลูกค้ามี reference ที่ตรงใจมาว่าชอบแบบไหน เรามาปรึกษากันก่อนได้ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่งรูปประเมินไม่มีค่าใช้จ่าย แนะนำให้ได้หมดนะคะ ส่วนในเรื่องของเทคนิคเทคนิคใหม่ค่ะ ลูกค้าที่เพิ่งไปอัปเกรดมาก็คือในเรื่องของการต่อขนตา ก็คือว่าตอนนี้ทำโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะเหมือนกันหมดนะคะ ก็คือทุกเทคนิคทุกแบบไม่ว่าจะเป็นเส้นต่อเส้นธรรมชาติ อันนี้จะดูไม่เป็นแผงไม่เป็นปื้น และน้องนุชจะดูโหงวเฮ้งให้ด้วยว่าดวงตาของลูกค้าเป็นแบบไหนนะคะ รูปหน้าลูกค้าเป็นแบบไหนต้องใช้ mapping แบบไหนถึงจะเหมาะกับดวงตาทำให้จากตาที่ตกดูหวานขึ้นทำให้จากตาที่ดูเล็กดูคมชัดขึ้นนะคะ แล้วเวลาคุณออกจากบ้านคุณง่ายมาก เพราะว่าน้องนุชเองก็ต่อมาเนี่ยคือวันที่ไปออกงาน เอ็ม ซี Event เป็น Pretty Hostess นะคะ จะบอกว่าชีวิตง่ายมาก คือเร็วมาก ห้า นาทีเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยวันนี้ลงมากับอาจารย์กิติเนี่ย ห้า นาทีเสร็จนะคะ โปะแป้งอะไรเรียบร้อยแล้ว เพราะคิ้วปากขนตาเรามีแล้วค่ะ จึ้งเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าทุกท่านจะได้รับโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งใบเทามีทอนนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ทุกเทคนิคนะคะ แล้วขนตาของเราเป็นมิงญี่ปุ่นนะคะ กาวเป็นกาวนำเข้าจากเกาหลีนะคะ คุณภาพสูงนะคะ แล้วอุปกรณ์ทุกอย่างในร้านของเรา sterile ด้วยเครื่อง ยู วี นะคะ มีใบประกาศนียบัตรนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ามาทำกับช่างนุชชี่นะ มีคุณภาพนะคะ สอง ไม่ต้องรอคิว เพราะว่าเรานัดนะคะ โทรนัดลูกค้าจะมาตามสล็อตเลย ลูกค้าไม่ต้องมานั่งรอคิว เหมือนร้านอื่นๆนะคะ แล้วช่างทำเองทุกเคสค่ะ ช่างเป็นคนลงมือทำเองทุกเคสนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงว่า เอ๊ะ จะให้ใครทำหรือเปล่านะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจองโปรโมชั่นตรงนี้นะ ที่ว่าให้สำหรับโปรโมชั่นปีใหม่ จะได้พบ Ajarn Kitti ตัวเป็นๆนะคะ ทั้งดูดวงทั้งดูโง่เฮงทั้งทำ วี ไอ พี โหโคตรคุ้มลูกค้าไม่รู้จะต้องพูดยังไง มันจะต้องโทรแล้วแหละเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากฝากให้ลูกค้านะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ รีบทักรีบจองก่อนที่โปรโมชั่นจะหมดเพราะบอกเลยว่าหมดปีนี้ก็คือไม่มีแล้วนะคะ โปรโมชั่นเราจะเปลี่ยนใหม่หน้างานไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะดู feedback จากลูกค้า ซึ่งก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความสนับสนุนให้กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยให้ยอดวิวมันขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราสองคนอยู่ได้นะคะ ด้วยการที่ลูกค้าเนี่ยสนับสนุนเราทางอ้อมนะต้องบอกงี้ เพราะว่าอาจารย์อ่ะคือให้เลขให้ความรู้ด้วยอ่าไม่ได้ว่ามีเจตนาที่อยากจะได้อะไรตอบแทน นอกจากว่าทำให้ช่องของอาจารย์มีผู้ติดตามมากขึ้นนะคะ มียอดวิวมากขึ้น ตรงนี้อาจารย์มีรายได้ทางอ้อมนะคะ แล้วก็ฝากในเรื่องของอาจารย์ฝากในเรื่องของฤกษ์คลอดหน่อย ยังฮอตฮิตไม่หายเลย คือคนทักมาทุกวันทุกวัน
ครับ ครับ เช้านี้ก็เพิ่งดูไปดวงหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มาจากนครสวรรค์นะครับ
อืม
นะจะคลอดประมาณเดือนกุมภานะครับ ต้นเดือนกุมภาปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภานะครับ ก็เลยให้ไปนะครับนะส่วนใหญ่แล้วเราให้ฤกษ์คลอดเนี่ยนะเราก็จะมีทั้งวันดีเดือนดีนะครับ
อืม
วันที่ดีเดือนที่ดีแล้วเนี่ยเวลาต้องดีด้วย เด็กที่เกิดในฤกษ์นี้จะต้องร่ำรวย มีชื่อเสียงเลี้ยงดูตนเองได้นะครับ ซึ่งของเราเนี่ยไม่ได้ให้แต่วันดีอย่างเดียวนะครับเหมือนกับทั่วไปวันนี้เป็นวันธงชัยดีทั้งวันเอาเลยไม่ใช่ฮะคือเราจะต้องดูดวงพ่อด้วยดูดวงแม่ด้วยดูดวงลูกด้วยที่จะเกิดมานั้น
อืม อืม อืม
เด็กจะต้องไม่เป็นอริมรณะวินาศกาลกินีกับพ่อกับแม่
อืม
อาจจะต้องเติบโตง่ายเลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับฉลาดเรียนหนังสือเก่งนิสัยดีไม่ดื้อนะครับแล้วโตไปเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะครับเราจะต้องดูดวงเด็กที่เราให้ไปด้วยว่าถ้าเกิดเลิกเนี่ยเด็กจะต้องเป็นอย่างไรนั้นเราเราดูลึกเป็นหลายๆชั้นเราไม่ได้ทำงานลวกๆดังนั้นแล้วจึงทำให้เรานั้นมีลูกค้าต่อเนื่องกันมาปีหนึ่งแล้วนี่ยังไม่หมดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณคุณหนิมมากเลยนะครับนะขอบคุณขอบคุณ
อืม <laughs> อ่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตขึ้นรูปโชว์คุณหนิมนิดนึงโปรโมททางอ้อมนะคะเพราะว่าเราช่วยกันสนับสนุนกันเนาะจากวิดีโอคลิปของคุณหนิมทำให้ลูกค้าเข้ามา
ครับครับ จ้า
แต่อยากให้อาจารย์ spoil นิดนึง เพราะเดี๋ยวเทปหน้าเราจะมีทิปดีๆมาฝากลูกค้าของเรานะคะ ในเรื่องของปีหน้าว่าเออปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างคร่าวๆนะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเวลาสิ้นปีปุ๊บเนี่ยอ่าหลายๆสำนักก็จะต้องออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็ไม่พลาดเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
แล้วในเรื่องของฤกษ์คลอดอาจารย์มีความเห็นว่ายังไง
<laughs>
เพราะว่าจากประสบการณ์แอดมินที่ตอบแชทลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่บางท่านน่ะก็คือรู้กำหนดคลอดถูกถูกต้องไหมคะอาจารย์ แต่ในกรณีว่าถ้าบางท่านน่ะคือยังไม่ได้ตั้งครรภ์เลยนะ อยากได้ฤกษ์แล้วอันนี้อยากมาแชร์ทิปกับลูกค้าให้ลูกค้า ได้ฟังว่าเรามีลูกค้าหลายรูปแบบมากนะคะแล้วในกรณีที่ว่าจะไปทำกิฟต์หรือจะไปทำ I ไอ วี เอฟ อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
อาจารย์มีมีทิปการให้ให้ดูฤกษ์อย่างไรอะคะตรงนี้
ครับก็คือ สมมุติว่าคุณแม่เนี่ยมีไข่นะครับเก็บเอาไว้
อืม
แล้วก็อยากจะให้หมอเนี่ยทำกิฟต์นะครับให้ติดตัวอ่อนและอยากจะเกิดในเดือนที่มีดาวที่ดีที่สุด นะส่งผลต่อดวงชะตามากที่สุดดาวเสียน้อยที่สุดควรจะคลอดในเดือนไหนเขาก็จะได้ไปฝัง ล่วงหน้าเอาไว้และอีกเก้าเดือนต่อมาคือสองร้อยแปดสิบวันเนี่ยจะได้คลอดอยู่ในเดือนนั้นพอดี
อืม
เพื่อที่จะได้ให้ดาวในดวงที่ในช่วงนั้นน่ะเป็นดาวที่ส่งผลดีที่สุดเขาก็จะได้รีบฝังตอนนั้นมาออกตอนนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีอยู่รายหนึ่งเราก็ดูไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเรียนโหราศาสตร์มานะครับ
อืมฮึ
อาจารย์ผมเคยพูดบอกว่า ถ้ารู้ว่ามันติดตอนไหนนะ เราก็จะรู้เลยว่าเทพองค์ไหนมาจุติ
อ
แล้วอีกสองร้อยแปดสิบวันเนี่ยมาคลอดตอนเนี้ยได้ทั้งดวงเด็กที่มาเกิดนั่นน่ะเป็นดวงที่มีความเข้มแข็งมีพลังแล้วเวลาเกิดก็ยังมีพลังที่ดีในการส่งเสริมดวงชะตาด้วยเนี่ย
ืม
จะเป็นสุดยอดมนุษย์นะครับ
อื
อ่าซึ่งเราก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้ว่า
ม อืมก็จริงค่ะ
เกิด เกิดตอนไหนติดตอนไหนเราจะไปรู้ได้ไง
ใช่ เพราะตอนแรกบอกตรงแอดมินก็มีความรู้สึกสงสัยนะว่าในเคสที่
อืม <laughs>
อ่าถ้าลูกค้ายังไม่ตั้งครรภ์แล้วลูกค้าอยากได้ฤกษ์นี่เราจะต้องทำอย่างไรเนาะบางทีเราก็สงสัยเลยจะมาแชร์ความรู้ตรงนี้เล็กๆให้ท่านผู้ชมว่าเออ
อืม
ลูกค้าของเรามีหลายแบบและอาจารย์กิติตอบโจทย์ได้ทุกแบบ
ครับ ครับครับ
นะคะ เออเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากได้ฤกษ์เราจัดให้
ครับ
นะคะ
คือเราก็ไม่ได้ว่าอ่าจะทอดทิ้งลูกค้า
อืม
ลูกค้าอยากได้ยังไม่ได้ฝังตัวอ่อนแต่อยากได้เดือนที่ดีที่สุดและดาวในเดือนนั้นน่ะส่งผลร้ายน้อยมากมีแต่ผลดีมากนะร้ายน้อยดีมากแล้วก็บอกไปก่อน
อือหือ อืม ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามันมีการคลาดเคลื่อนนิดหน่อยถ้าเป็นท้องแรกมักจะคลอดก่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เราก็สามารถปรับได้เพราะว่าเราดูให้แล้วว่าเดือนนั้นน่ะดีแน่นอน
ค่ะซึ่ง อืม คือประเด็นเลยลูกค้าเนี่ยเหมือนต้องการว่าอยากจะได้ฤกษ์คร่าวๆไปคุยกับหมอ
ใช่
เอออันนี้คือ listening skill เราต้องมีนะว่าความต้องการลูกค้าคืออะไรคือมันอาจจะไม่ได้ว่าจะต้องคลอดตามนั้นเป๊ะแต่ลองไปคุยปรึกษาดูก่อนว่าถ้าเป็นฤกษ์เนี้ยสามารถที่จะฝังได้วันไหนเพื่อที่จะให้ได้ไปคลอดวันนี้พอดี
อืม อืม เพราะหมอเขาจะกะได้
อ่าเห็นไหมลูกค้าเราสายมูขนาดไหนคือจึ้งมากนะคะคือลูกค้าแบบอยากได้ทุกขั้นตอนแล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นค่ะลูกค้าคืออ่า
อืม <laughs> ครับ
Ajarn Kitti อ่ะรับตั้งชื่อเด็กด้วยอันนี้ก็คือว่าแอดมินก็คือตอบคำถามจนตอนเนี้ยคือพัฒนาความรู้จนจะเป็น
ครับ
Ajarn Kitti สองแล้วนะคะคือก็คืออ่าสมมุติว่าคลอดแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นะตามโรงพยาบาลอ่ะคือเขาจะจัดการพวกใบ ใบเกิดใบอะไรแล้วเขาต้องการชื่อเลยค่ะ
มันจะแจ้งเกิดให้เลย
ใช่คือสมมุตินะวันนี้คลอดแล้วคือเหมือนพยาบาลถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะที่เขาแบบเหมือนกับว่า service ตรงนี้ให้อะเขาทำให้ทุกอย่างแล้วเขาต้องการชื่อเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจองได้เลยคือต่อเนื่องว่าอ่าเลิกคลอดปุ๊บอ่าตามด้วยตั้งชื่อเด็กให้นะคะเป็นสิริมงคล
ครับ
เนาะอืม
สมมติว่าวันนี้คลอดแล้ว โทรมาเลย เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งวันผมก็ตั้งเสร็จแล้วเราจะตั้งไว้ประมาณห้าชื่อ ตามวิชาโหราศาสตร์ไทย จะต้องเป็นเหมือนกับว่ามีทักษะนะครับทักษะก็ต้องได้บริวารอายุเดชศรีมูลละอุสักหมนตรี
ค่ะ อือหือ
ไม่มีกาลกินี
ค่ะ
อายตนะผลรวมของชื่อจะต้องได้เบอร์หกกับเบอร์เก้าเบอร์หกคือมหาราชินีเบอร์เก้าคือมหาราชา
อืม ค่ะ
หรือเบอร์แปดแปลว่าเศรษฐี
อือหือ
นอกนั้นจะเฉยๆธรรมดาดังนั้นแล้วไม่เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าไม่เอาเอาเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์เจ็ดก็ไม่เอา
อืม
นะครับนี่ก็คือคำว่าอายตนะ
อ่า
ผลรวมของชื่อจะต้องรวมกับนามสกุลแล้ว
ค่ะ
ได้ผลรวมที่ดีด้วย
อ่าแล้วเวลาอาจารย์ดูให้ลูกค้าอาจารย์ดูประมาณกี่ชื่อคะ
อันนี้ ก็นี่แหละให้ไปสี่ห้าชื่อ
อืม
นะครับตาม
ให้ไปเลือก
ตามหลักโหราศาสตร์ไทยดังนั้นแล้ว
ค่ะ
อาจจะโบราณไปหน่อยในสายตาของคนเจนใหม่รุ่นใหม่
อืม
นะครับเราไม่ไม่ได้ว่าตั้งแบบโอ้โหชื่ออะไรนะ ละลันลอนเนี่ยรอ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 ไม่มีเอาหรือว่าณชัดชิชาอะไรเงี้ยไม่เอานะครับก็คือเราจะต้องมีชื่อที่แปลได้เพราะบางคนอยู่ในเขต นะครับเขตเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เขตเนี่ยเขาต้องบอกเลยว่ามีคำแปลไหม
อืม
แล้วจะต้องห้ามเกินสามพยางค์ด้วย พอสี่พยางค์ปั๊บเขาถามว่าคุณมีเชื้อสายกษัตริย์หรือเปล่ามีเชื้อสายของข้าราชการใหญ่ไหมถ้าคุณไม่มี ข้าราชการหรือว่ามีเชื้อสายกษัตริย์เนี่ยคุณจะตั้งชื่อเกินสี่พยางค์ไม่ได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมบางเขตก็สติ๊กเหลือเกิน
แต่เห็นบางบางคนได้นะอาจารย์มาชื่อแปลกๆอ่า
ก็บางเขตไง คือบางเขตเนี่ยเขาไม่สติ๊ก
ค่ะ
เขาก็เลยให้เป็นสี่ห้าพยางค์ก็ยังมี
อ๋อ ก็คือแบบอาจจะมีแบบอ่าขึ้นอยู่กับบุคคลว่างั้น
เออแต่ที่จะเขตจตุจักรนี่ผมบอกได้เลยว่าไม่ยอมแน่นอน
อ่าก็
เขตจตุจักรนี่พอเกินสามพยางค์ปั๊บนี่นะเขาก็บอกว่าไม่ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ทั้งทั้งนี้
เจ้าหน้าที่สติ๊กมาก
คือแบบว่าอาจจะต้องเตรียมใจไปว่าเออเราเตรียมไปสักหลายๆชื่อเผื่อว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสมมุติว่าเจนใหม่เขาต้องการชื่อแบบที่มันวัยรุ่นนิดนึงแล้วแบบ
ครับ ครับ
ตรงใจกับพ่อแม่สมัยใหม่เพราะว่าแต่ละเจนเขามีความชอบต่างกันจะไปตั้งชื่อสมบัติเขาก็อาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่สมชายสมบัติเงี้ยอืม
เอออะไรแบบเนี้ยคือเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อมันมันเชยไปนิดนึงอาจารย์มีชื่อแบบที่มันเท่ๆหน่อยไหม
ครับ ท่านก็เลยกลายเป็นว่าปรึกษากันสองฝ่ายได้
เออ อ่า
คุณแม่ชอบชื่ออะไรคุณแม่บอกมาเดี๋ยวผมเช็คให้แล้วผมก็จะพิมพ์กลับไปว่าชื่อที่คุณแม่ชอบเนี่ยนะ
อืม
มันแปลว่าแบบนี้แบบนี้ผลรวมเป็นแบบนี้
อ่า อ่ามันได้ไหม
อายตนะมันเป็นแบบนี้มันไม่ได้นะแต่ถ้าเพี้ยนนิดนึงเติมหน่อยนึง
อ่า ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะได้ตามสูตร
อ่าโอเค
ก็คือเลี่ยงละเลี่ยงบาลีได้
อ่าโอ้เห็นไหมคือแบบว่าเห็นไหมทีเดียวจบนะคะก็คือตอบได้ทุกคำถามให้ลูกค้าเลย
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของการอ่าสอนโหราศาสตร์อาจารย์ก็อยากจะถ่ายทอดเนาะอาจารย์อายุมากแล้วอยากจะถ่ายทอด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือสอนแบบไม่จำกัดชั่วโมงจนกว่าจะเป็นใครสนใจรีบทักรีบถามเข้ามาเลยนะคะสำหรับในส่วนของโหราศาสตร์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับสอนแก้เหงาไปอย่างนั้นแหละครับนะเออคือสอนจนเป็นน่ะ
อืม
นะเป็นแล้วยังจะมาได้อีกก็ไม่มีว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ค่ะไม่ได้จำกัดชั่วโมงว่างั้นเถอะ
ไม่จำกัด
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนกว่าจะมั่นใจ
<laughs> ครับ มั่นใจทายได้
อ่าแล้วก็มีคำถามอะไรก็ส่งมาถามคำถามอาจารย์ได้ซึ่งแฟร์มากนะคะ
ครับ ครับก็
โอเค
พบควรเท่านี้
ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ
นะ จ้าโชคดีมีสุขจ้า
สวัสดีค่ะ